พี่ๆทุกคนนะฮะ อะไรเขาเรียกอะไรยีราฟ Hi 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 everyone everyone please like please share please subscribe ถ้าเป็นไงถึงจะหาที่สายชาร์จแบตเจอเนี่ย โทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนี่ย แต่ถ้าไปซื้อร้านน่าจะง่ายกว่า 20 บาท <laughs> ซื้อแค่สาย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ เพราะว่าหนูเป็นคนกัมพูชาค่ะ ไม่เป็นไรนะ แม่จะไม่ได้ไอ้นี่นะ ครับนั่งลงนั่งลงครับ นั่งลง นั่งลงครับ สวัสดีพี่ๆทุกเชื้อชาติทุกประเทศเลย ยินดีต้อนรับครับ ไม่เอาแม่เก็บใส่กระปุกแล้ว ดูดูดูคอยดูออกเปล่านะนาน งานยากแล้วทีนี้ งานยากแล้วเอาไปเทใส่ตะกร้า พี่เหมย พี่เหมย ฝนตกไหมครับ ฝนตกไหมไฮไฮหนูไปแล้วนะ ทำไมมาเร็วไปเร็วจังเลยพี่เหมย ไปกินข้าวเหรอ ไปกินข้าวเหรอครับ ดวงเปาสิ อยู่บนตะกร้าเลย ไปกินข้าวเหรอ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ กำลังตกค่ะ บ้านอั่งเปาก็กำลังตกเหมือนกันครับ ฮะ ว่าไงครับ ว่าไง สวัสดีพี่ๆทำไง สวัสดีครับก่อน สวัสดีอยู่บนตะกร้า ไม่ค่ะ ฝนกำลังตกเนาะ ดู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  แม่ยินดีต้อนรับทุกประเทศนะ พี่พี่ FC น้องอั่งเปาน่ารักทุกคนครับ ดูอั่งเปาสิ อยู่บนตะกร้า <laughs> Hi hi everyone everyone please like please share ฮะ please subscribe เก็บของเล่นใส่ตะกร้าหน่อยน้องอั่งเปา ทุกคนว่าอั่งเปาจะตกไหม <laughs> ดู ทุกคนว่าอั่งเปาจะตกไหม แม่ปล่อยนะ ทุกการเรียนรู้คือการท้าทายนะ ปล่อยเลย ตกก็หัวแตกเลย ฮัลโหล ย่าหรือเปล่า อั่งเปาดื้อไหมนะ ย่า อั่งเปาดื้อทำไงดี ทำไงดีครับ ตีได้ไหม ตีได้ไหม ปวด เห็นไหม ฟังรู้เรื่อง ลูกโป่ง <laughs> ครับ ลูกโป่ง อันนั้นรูปใคร รูปอั่งเปาเหรอ ใช่ไหม ใช่อั่งเปาไหมครับ นี่รูปอั่งเปาตอนเด็กๆ ตอนเกิดมาใหม่ๆนะนี่ พี่ๆเห็นไหม รูปอั่งเปาตอนเกิดมาใหม่ๆ เก็บของใส่ตะกร้าเร็ว เก็บของใส่ตะกร้า เปิดตะกร้าออก เก็บ มันรก มันรก เปิดได้ไหมนี่ ทักทาย ไฮไฮครับ ไฮไฮ นี่แหม เอาใส่ตะกร้าสิ ไปใส่ตะกร้าให้หมดเลย เจ้าของเอาออกมา เก็บใส่ตะกร้า เร็ว เล่นเอง รื้อเอง เก็บเอง ครับ เก่งมาก ปะโทษ โทษ โทษ โอ้ โทษ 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 ระวังหนีบมือเด้อ หนีบมือเด้อ โอ้ย ปะโทษ เอาเก็บทำไม รองเท้าไม่มีใส่นะ ถ้าอั่งเปาไปเก็บ ไฮไฮครับ ไฮไฮ เอามันยังคือไปอีกสัน ขออะไร เปาขออะไรครับ